เพียงใจยังคงรัก บทที่สิบเอ็ด ร่างสูงใหญ่ก้าวเข้ามาในห้องโถงอย่างเงียบเชียบ เมื่อเห็นว่าทุกคนกำลังมุงดูอะไร เรียวคิ้วดกหนาก็เลิกขึ้นอย่างไม่สบอารมณ์ เกิดอะไรขึ้น จินหลินเอ่ยเสียงขรึม
ทำอะไรกันอยู่
เสียงของเขาทำเอาทุกคนหันหลังกลับมามอง จากนั้นก็ก้มหน้าอย่างเคารพนอบน้อม มีเพียงหญิงชุดแดงคนนั้นที่ทำใจกล้ารายงานเหตุการณ์เพราะอยากเอาหน้า ผู้หญิงคนนี้ขโมยแหวนของท่านเจ้าค่ะ จินหลินหรี่ตา สาวเท้ายาวๆเข้ามาที่เตาหิน เมื่อเห็นสภาพของโยหลัน สายตาของเขาก็ฉายอารมณ์บางอย่าง
นางเป็นอะไรไป
หงวาบอกว่านางขโมยแหวนในตาอินทรีของท่านเจ้าค่ะ เมื่อครู่ตอนที่ยื้อแย่งกันอยู่ แหวนตกลงไปในกองไฟ ทุกคนอึ้งกันหมด แต่นางกลับกระโจนเข้ากองไฟ ไปเก็บแหวนมาเจ้าค่ะ ปานาตอบตามจริง สีหน้าอัดอั้น ในตาลึกล้ำ เลื่อนไปยังรอยไหม้ที่มือของโยหลัน
แหวนล่ะ
นางยังกำอยู่เลยเจ้าค่ะ ปานาตอบเสียงเบา นางไม่ยอมปล่อย ร่างสูงใหญ่เกร็งไปชั่วครู่ บางสิ่งบางอย่างทำลายความเฉยชาของจินหลิน เขาก้มมองโยหลัน ปาหน้าแทบไม่อยากเชื่อสายตาตัวเอง พริบตาหนึ่ง นางเห็นแววกังวลและโมโห ในสายตาของหัวหน้าเผ่า ไม่เพียงแค่นั้น ยังมีความรู้สึกที่รุนแรงบางอย่างด้วย ผู้ชายคนหนึ่งจะจ้องมองผู้หญิงคนหนึ่ง ด้วยสายตาเช่นนี้ ก็เมื่ออีกฝ่ายสำคัญมากเท่านั้น ปาหน้าพอเดาได้รางๆ ว่าผู้หญิงคนนี้คงไม่ใช่แค่ตัวประกันแน่ ท่ามกลางสายตาของทุกคน จินหลินพยายามแกะมือโยหลัน กลิ่นเนื้อไหม้ลอยออกมา โลหะที่เผาไฟจนร้อน ทำลายผิวที่มือของนาง โยหลันกำแหวนแน่นมากเสียจนแหวนกับฝ่ามือนาง แทบจะกลายเป็นเนื้อเดียวกัน ดึงอย่างนี้ไม่ได้นะเจ้าคะ ตอนนี้มือนางคงติดอยู่กับตัวแหวนแล้ว ต้องหาวิธีอื่นเจ้าค่ะ ปาหน้าเตือน จินหลินอุ้มโยหลันลุกขึ้น
ไปตามหมอมา
เขาอุ้มนางเดินออกไปจากตรงนั้น ค่ำคืนดึกแล้ว หิมะยังคงโปรยปราย เรือนหินเงียบไร้สรรพเสียง โยหลันนอนสลบไสลอยู่บนเตียงไม้หลังโต ใบหน้าซีดขาว ลมหายใจถี่และแผ่วเบา ตามตัวเต็มไปด้วยบาดแผล จินหลินนั่งเงียบอยู่ที่เตียง ได้แต่มองดูนาง นางผอมลง แต่เดิมนางก็ผอมอยู่แล้ว ยิ่งมาเจอชีวิตที่ยากลำบากที่แคว้นเหนือ นางก็ยิ่งผอมลงไปอีก เรือนผมที่เคยยาวสลวยเป็นเงางาม บัดนี้ถูกไฟเผาจนหงิกงอ เมื่อแตะโดนก็สลายกลายเป็นผง ผมที่เหลืออยู่ ยาวถึงแค่ไหล่เท่านั้น ฝ่ามือค้ำแดด เลื่อนมาใกล้ดวงหน้า เหมือนจะสัมผัสนาง แต่กลับค้างอยู่ตรงนั้นเนิ่นนาน หน้าผากของโยหลันเป็นรอยกระแทก แก้มเป็นรอยฝ่ามือ ลำคอเขียวช้ำ เพราะฝีมือเขาเมื่อหลายวันก่อน จินหลินไม่อาจเบนสายตาหนี เสื้อผ้าของนางขาดแหว่งเป็นรอยไหม้ ผิวเนื้อบวมแดง เพราะถูกไฟเผา ที่สาหัสที่สุดก็คือมือของนาง ดวงตาของจินหลินกระตุกเล็กน้อย มือขาวนุ่ม ถูกแหวนร้อนๆนาบจนเป็นแผลฉกรรจ์ ลายสลักบนเรือนแหวนทิ้งร่องรอยเอาไว้ สภาพมือของนาง ตอนที่ท่านหมอแบมือนางออก เหวอะหวะน่ากลัวนัก แหวนถูกดึงออกมาในที่สุด ปาหน้าล้างมันจนสะอาด แล้ววางไว้บนโต๊ะ ตอนที่ท่านหมอดึงแหวนออก เยาหลันยังสลบไสลอยู่ แต่ร่างบอบบางยังกระตุกเป็นบางครั้งบางคราวเพราะความเจ็บ ท่านหมอรักษาแผลให้อย่างดี ทายาลงบนฝ่ามือและตามตัวของนาง แล้วจึงจากไปอย่างเงียบๆ บาดแผลไฟเผาขนาดนี้ยังพันแผลไม่ได้ ท่านหมอบอกว่าหากรักษาช้าไปเพียงก้าวเดียว นางอาจต้องเสียมือไปแล้ว แหวนในตาอินทรีไม่ต่างอะไรกับเหล็กร้อนที่ทำลายเส้นประสาทบนมือของนาง ตอนนี้นางปลอดภัยแล้วก็จริง แต่ยังต้องรักษาตัวอีกระยะหนึ่ง และต่อให้หายดีแล้ว ก็คงไม่สามารถยกของหนักๆได้อีก เพื่อแหวนวงนั้น นางเกือบจะสูญเสียมือขวา ฝ่ามือหนาหยาบ เลื่อนมาถึงมือที่เต็มไปด้วยรอยไหม้ ทีแรกมือข้างนั้นค้างอยู่เนิ่นนาน มันสั่นน้อยๆ และค่อยๆแรงขึ้น จินหลินไม่อาจข่มอารมณ์ได้อีกต่อไป เขาเกลียดนางมากมายขนาดนั้น ในตาดำขับ จ้องมองมือของนาง หัวใจบีบรัดอย่างเจ็บปวด เขาเกลียดนางถึงเพียงนั้น มือของนางเคยขาวเนียนนุ่มนิ่ม ราวกับกลีบดอกไม้ในฤดูวสันต์ เขาทั้งเกลียดทั้งแค้นนางปานนั้น จินหลินกำหมัดแน่น ร่างสูงใหญ่บิดเกร็งสั่นสะท้าน เขาหลับตาลง จำต้องยอมรับโดยดุษณี เขาเกลียดนางอย่างสุดซึ้ง แต่เขากลับไม่เคยลืมนางได้ ความปวดร้าวที่กักขังไว้ในหัวใจ เปรียบเสมือนคมมีดที่กรีดเถือหัวใจครั้งแล้วครั้งเล่า ในที่สุด จินหลินก็ไม่อาจยับยั้งความรู้สึก
น่าตายนัก
เขาคำรามออกมา ราวกับสัตว์ป่าที่ถูกทำร้าย
ทำไมเจ้าต้องทรยศข้า
เยาหลันยังคงนอนนิ่ง แต่ในความทรงจำ เสียงอ่อนหวานของนางมัดตรึงเขาไว้ ราวกับเชือกที่ไร้รูปร่าง ข้ารู้เพียงว่าสามปีก่อน จู่ๆท่านก็หายตัวไป ไม่ได้ข่าวคราวอีก ทุกๆวัน ข้าจะไปรอท่านในถ้ำนั้น จนเมื่อล้มป่วยก็ถูกส่งกลับเมืองเฟิ่งเฉิง ไม่นะหลิน ท่านต้องเข้าใจผิดแน่ ทุกสิ่งที่ท่านพูดมา ข้าไม่รู้เรื่องเลย เขาไม่อาจลืมสายตาและน้ำตาของนางได้ ดวงตาอันใสซื่อจ้องมองเขาอย่างตรงไปตรงมา นางไม่เคยหลบตาเขาเลยสักครั้ง ดวงตาบริสุทธิ์ของนางมีเพียงความเสียใจ ไม่เข้าใจ และวิงวอน เชื่อข้าเถอะ สามคำนั้นตอกย้ำลงไปในใจเขา ราวกับตะปูเหล็ก เชื่อข้าเถอะ เชื่อข้าเถอะ หลิน เชื่อข้าเถอะ
บ้าที่สุด
จินหลินคำรามออกมา เห็นชัดอยู่ว่าเขาเกลียดแค้นนาง เหตุใดเขาจึงเริ่มหวั่นไหว เหตุใดจึงเกิดความไม่มั่นใจในความข้างแค้น ภายในคุกใต้ดิน กวนจิ้งเล่าให้เขาฟังด้วยรอยยิ้ม ว่าความอ่อนโยน ความหอมหวาน และความรักที่นางมอบให้เขาเป็นเพียงการหลอกลวง นางทำทุกอย่างเพื่อล่อให้เขาติดกับ แต่หากกวนจิ้งพูดความจริง ทำไมโยหลันถึงได้เก็บแหวนเอาไว้กับตัว ทำไมนางถึงได้กระโจนเข้ากองไฟเพื่อแหวนวงนี้ จินหลินหยิบแหวนขึ้นมากำไว้ แหวนโลหะเย็นหมดแล้ว ไม่สามารถทำอันตรายใครได้อีก สามปีมานี้ นางยังเก็บแหวนเอาไว้ตลอดหรือ นั่นหมายความว่าอย่างไร จินหลินกำมือแน่น เงาดำฉายขึ้นในดวงตา ช่วงเวลาที่ผ่านมา เขาดูหมิ่นนาง ทอดทิ้งนาง กระทั่งปล่อยให้ชาวเผ่าอินทรีปฏิบัติต่อนางราวกับทาส แล้วถ้าเขาเข้าใจผิดเล่า ถ้าหากนางไม่เคยทรยศเขา หากนางพูดความจริงมาตลอด หากนางไม่รู้เรื่องอะไรเลย หากนางรอเขามาสามปีจริงๆ เมื่อเขาเห็นสภาพของโยหลัน หลังถูกไฟเผา ความเครียดแค้นที่ฝังแน่นในหัวใจก็เริ่มสั่นคลอน หาก หากเขาเข้าใจผิดจริงๆเล่า ลมเหนือพัดหวือนอกหน้าต่าง จินหลินเดินวนไปวนมาอยู่ในเรือนหิน จิตใจว้าวุ่นสับสน ถ้ากวนจิ้งโกหก ถ้าโยหลันบริสุทธิ์ จินหลินยืนนิ่ง มองหญิงสาวที่ยังสลบสลายด้วยแววตาสับสน นี่ไม่ใช่การพนัน แต่เป็นเส้นแบ่งระหว่างรักและแค้น เขาไม่อาจตัดสินใจได้ว่าควรจะเชื่อว่านางบริสุทธิ์ หรือลงโทษนางต่อไป เขาต้องการหลักฐานที่จะยืนยันว่าสามปีที่ผ่านมา อะไรคือความจริง อะไรคือความเท็จ จินหลินเปิดหน้าต่าง ลมหนาวพัดเข้ามาในห้อง ฟ้ามืดแล้ว หิมะหยุดตก ตกแล้วหยุดสลับกัน ทันใดนั้น เขาก็ผิวปากเสียงดัง เสียงผิวปากดังสะท้อนไปทั่วเมือง ครู่หนึ่งก็มีคนมาเคาะประตู ชายหนุ่มเปิดประตูให้ชายร่างยักษ์ข้างนอก เหลยเจ๋อที่ตัวใหญ่จนเลยกรอบประตู โน้มตัวลงมา คบเพลิงที่ทางเดิน ส่องให้เห็นรอยแผลบนใบหน้า และเนื้อตัวของเขา
ท่านหัวหน้า
จินหลินหันมาสั่งการ
ข้าอยากให้เจ้าไปสืบอะไรบางอย่างที่แคว้นใต้
เขาต้องการความจริง เหลยเจ๋อรับคำโดยไม่ต้องคิด
ขอรับ
อะไรบางอย่างปลุกให้นางตื่นขึ้น ขนตายาวงอนกระพริบน้อยๆ ก่อนจะลืมตาขึ้นอย่างช้าๆ ในตาสุกใส แฝงแววงุนงง สายตาของนางพร่ามัว แยกไม่ออกว่านี่คือความฝันหรือความจริง ความร้อนบนมือแผ่ลามไปทั่วทั้งตัว นางเป็นไข้สูง ติดต่อกันมาหลายวันหลายคืน ระหว่างนั้นนางฝันมากมาย ดูเหมือนว่าทุกความฝันจะมีจินหลินอยู่ด้วย หน้าต่างบานหนึ่งเปิดอยู่ ไม่ห่างจากเตียงนัก หิมะข้างนอกโปรยปลายเงียบๆ ราวกับดอกไม้ร่วงหล่น เยาหลันอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรง สายตาพร่ามัว กวาดมองรอบห้อง ครู่ใหญ่ถึงตระหนักได้ว่าตัวเองไม่ได้อยู่เพียงลำพัง ห่างออกไปหลายเชี้ย มีโต๊ะหินตัวหนึ่งตั้งอยู่ เปลวเทียนบนโต๊ะ ส่องให้เห็นสมุดปกหนัง และนิ้วค้ำแดดสิบนิ้ว ที่กำลังพลิกหน้ากระดาษอ่าน เสียงกรอบแกรบดังขึ้นเป็นระยะ ในตาดำลึก ทอประกายใต้แสงไฟ จินหลินกำลังสะสางงานราชการที่แสนวุ่นวาย นี่คือความฝันหรือไม่ เยาหลันจ้องมองจินหลินตาไม่กระพริบ ถึงจะเป็นแค่ฝันก็ยังดี ขอเพียงได้เห็นหน้า แม้จะต้องจ้องมองเขาเงียบๆ ก็เป็นความฝันที่ดีที่สุดของนางแล้ว มีเพียงในฝันเท่านั้นที่เขายังเป็นคนเดิม ระหว่างพวกนางไม่มีความเข้าใจผิด ไม่มีน้ำตา และไม่มีความปวดใจ เปลวเทียนโบกไหว สะท้อนเงาลงบนใบหน้าหล่อเหลา เยาหลันพยายามขยับตัวเข้าใกล้ จะได้มองเห็นชายที่นางรักได้ถนัด แต่ร่างกายไม่อนุญาตให้นางทำเช่นนั้น นางรู้สึกเจ็บมือทั้งสองข้าง เมื่อก้มลงดู ก็เห็นผ้าพันไว้แน่นหนา ความทรงจำค่อยๆหวนกลับมา นางนึกถึงการแย่งชิง ด่าทอ และกองไฟที่แผดเผา ที่แท้มันก็ไม่ใช่ความฝัน นางเจ็บจนสลบไปต่างหาก เยาหลันมองไปที่โต๊ะอีกครั้ง ใช่ นี่ไม่ใช่ความฝัน ในความฝัน จินหลินของนางไม่มีสีหน้าโหดร้ายเช่นนี้ ในความฝัน จินหลินของนางไม่มีรอยแผลเป็นที่ขมับ ในความฝัน จินหลินของนางไม่มีจมูกบิดงุ้มเหมือนเคยหัก ในความฝัน จินหลินของนางมีสายตาที่อ่อนโยน เขามักจะเอาหน้าผากมาชน แล้วจ้องมองนางด้วยดวงตาดำขับคู่นั้น และรอยยิ้มจางๆ น้ำตาอุ่นๆไหลอาบแก้ม แต่นางยังไม่อยากหลับตา เพราะเสียดายโอกาสที่จะได้มองดูเขา เปลวเทียนปลิวไหว แสงเงาหม่นมัว โยวหลันนึกถึงทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในถ้ำริมทะเล พริบตานั้น เวลาเหมือนจะหยุดเดิน ราวกับว่าพวกนางไม่เคยแยกจากกัน ราวกับว่าพื้นที่เล็กๆแห่งนี้ยังซุกซ่อนความรักระหว่างพวกนางอยู่ ทันใดนั้น จินหลินก็เงยหน้าขึ้น เขาคงรู้สึกตัวว่านางมองอยู่ ความเป็นจริงโหมซัดเข้าทำลายความสงบ โยหลันห่อไหล่ มองดูเขาอย่างหวาดกลัว
มีใครได้หลับนอนกับเจ้า ต่อจากข้าอีกหรือไม่
นางยังหวาดกลัวทุกครั้งที่นึกถึงข้อกล่าวหาของเขา
กวนจิ้งก็ช่างใจร้าย ใช้เจ้าเป็นเหยื่อล่อ เหมือนหญิงคณิกาชั้นต่ำ ส่วนเจ้าก็ภักดีเสียจนข้านึกแปลกใจ นี่เจ้าถึงกับยอมสละร่างกายเพื่อชาติเลยเชียวหรือ เจ้าไม่รู้อย่างนั้นหรือ เชื่องั้นหรือ เจ้าไม่คู่ควรกับคำนี้หรอก ข้าลืมไปว่านอกจากน้ำตาแล้ว เจ้ายังมีมารยาอื่นอีก เจ้าคิดถึงความอบอุ่นของเตียงข้าขึ้นมาแล้ว
ถ้อยคำดูแคลนทำร้ายจิตใจนางอย่างรุนแรง บางคืนนางจะสะดุ้งตื่นจากฝันร้าย เพราะคำพูดเหล่านี้ จินหลินเดินเข้ามาใกล้ เยาหลันเบือนหน้าหนี ไม่ยอมให้เขาเห็นน้ำตา นางอ่อนแอเกินกว่าจะถูกเขาทำร้ายอีก แต่คราวนี้ เขากลับยืนจ้องหน้านางเงียบๆ เงียบ ภายในเรือนหิน เหลือเพียงลมหายใจของทั้งสองคน บาดแผลฉกรรจ์ส่งผลให้ร่างกายนางอ่อนแอถึงที่สุด นางหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้า แต่ครู่เดียวก็ลืมตาขึ้น อย่างระแวดระวังอีกครั้ง จินหลินยังอยู่ตรงนั้น เขาจะพูดอะไร เยาหลันรอคอย ใจเต้นโครมคราม สัมปชัญญะเลือนรางลงทุกที ดวงตาสุกใส ลืมและหลับซ้ำไปซ้ำมาหลายครั้ง ในที่สุดความเหนื่อยล้า ก็ทำให้เปลือกตานางหนักอึ้ง จนลืมไม่ขึ้นอีก ยามที่สติพร่ามัวใกล้หลับ นางรู้สึกได้รางๆ ถึงมือหยาบกร้านที่สัมผัสหน้าผากนางอย่างแผ่วเบา มือนั้นสั่นน้อยๆและอ่อนโยน โยหลันทอดถอนใจอยู่ในความฝัน นี่คือความฝันสินะ คงมีเพียงความฝันเท่านั้นที่เขาจะสัมผัสนางเช่นนี้ น้ำตาไหลออกจากดวงตาอีกครั้ง มือข้างนั้นเช็ดน้ำตาให้อย่างแผ่วเบา หลายวันผ่านไป เยาหลันเริ่มตื่นมากกว่าหลับ นางเพิ่งสังเกตว่าทุกสิ่งรอบตัวเปลี่ยนแปลงไปมาก นางถูกจัดให้นอนบนเตียงอ่อนนุ่มในเรือนหิน ไม่จำเป็นต้องทำงานหนัก แม้อาหารสามมื้อก็มีคนจัดสำรับให้ ท่านหมอหมั่นแวะมาดูอาการ คอยทายา และทำความสะอาดแผลให้อย่างสม่ำเสมอ เพราะเกรงว่าหากติดเชื้อ นางจะมีไข้อีก เวลานี้ปาน่าทำหน้าที่ดูแลนาง สำรับอาหารสามมื้อในหนึ่งวัน เปลี่ยนจากเนื้อตากแห้งแข็งๆ มาเป็นโจ๊กหมูหอมกรุ่น พอนางกินได้น้อย ปาน่าก็จะคอยคะยั้นคะยอให้นางกินเยอะๆ จะได้หายเร็วๆ เยาหลันไม่เข้าใจว่าเหตุใดการบาดเจ็บจึงทำให้ชีวิตนางเปลี่ยนไปขนาดนี้ ปาน่าบอกนางว่าจินหลินเป็นคนสั่งการทุกอย่าง จินหลิน ชายที่นางรัก ชายที่เข้าใจนางผิด และผูกใจเจ็บกับนาง นางหวั่นใจว่าการดูแลอย่างดีในเวลานี้อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการทรมานในอนาคต ไม่เช่นนั้น ระหว่างนางและเขาก็คงเกิดจุดพลิกผันบางอย่าง ค่ำคืนหนึ่งหลังจากนั้น เยาหลันก็ได้พบกับจินหลินในที่สุด เขานำชายชาวเผ่าออกล่าสัตว์ ก่อนจะกลับมาอย่างสง่างาม เสียงเป่าเขาสัตว์ดังไปทั่วทุ่งหญ้า พวกผู้หญิงรับสัตว์ที่ล่ามาได้อย่างยินดีปรีดา แล้วนำไปปรุงอาหาร ผู้ชายนั่งดื่มเหล้า พูดคุยเสียงดังรอบกองไฟ ห้องโถงใหญ่ อึกกระทึกครึกครื้น เสียงคนคุยกันขโมงโฉงเฉง ดังชัดไปถึงเรือนหิน เยาหลันถูกเสียงเหล่านั้นปลุกให้ตื่น ขณะที่กำลังงุนงง นางก็ได้ยินเสียงประตูเปิด ตามมาด้วยเสียงของปาน่า และเสียงทุ้มแหบของชายคนหนึ่ง นางเห็นจินหลิน แกะผ้าคลุมหนังสัตว์ออกจากบ่า ปาน่าเดินเข้าไปรับผ้าคลุมมา ปัดหิมะที่เปรอะอยู่ แล้วแขวนมันไว้บนราวที่มุมห้อง หลิน เสียงเรียกแผ่วเบา ทำให้ชายร่างสูงตัวเกร็ง ครู่ใหญ่ เขาจึงหันหลังมา ในตาดำขับ เก็บซ่อนความรู้สึกอย่างมิดชิด เยาหลันทำอะไรไม่ถูก นางกัดริมฝีปาก กำผ้าห่ม แล้วยกศีรษะขึ้น มองราวไม้ ซึ่งทำจากไม้ดำ ที่มันเป็นเงา เพราะใช้งานมานาน ผ้าคลุมไหล่แขวนอยู่บนนั้นพอดิบพอดี ราวกับทำขึ้นเพื่อการนี้โดยเฉพาะ นางเข้าใจแล้ว ที่นี่คือห้องของเขา ทุกอย่างในห้องนี้สร้างขึ้นเพื่อเขาโดยเฉพาะ รวมถึงเตียง และผ้าห่มผืนนี้ เยาหลันยันกายลุกขึ้นอย่างยากลำบาก ขณะที่นางกำลังจะเลิกผ้าห่ม จินหลินก็พูดขึ้นว่า
อย่าขยับ
ข้าไม่ควร อยู่ที่นี่ โยหลันพูดเสียงเบาด้วยความกระสับกระส่าย อยากจะหนีไปให้พ้นจากที่นี่ คิ้วดกหนาขมวดมุ่น เขาพูดขึ้นอีกครั้ง
นอนลง
น้ำเสียงของเขาเฉียบขาด จนนางไม่กล้าขัด ในตาใสซื่อ ฉายความงุนงง จินหลินสูดหายใจเข้าลึก ก่อนพูดเสียงราบเรียบ
ตัวประกันอย่างเจ้า ตายไปคงน่าเสียดาย
เท่านี้เองหรือ เท่านี้เองจริงๆนะหรือ โยหลันสัมผัสได้ว่าเขาเปลี่ยนไป แม้สีหน้าและน้ำเสียงของเขาจะยังเย็นชา แต่แววตาของเขาไม่น่าหวาดกลัวอีกแล้ว นางนึกถึงสัมผัสแผ่วเบาก่อนที่ตัวเองจะหมดสติ นั่นคือความฝันหรือไม่ ไม่ใช่ความฝันหรอกหรือ โยหลันหวั่นใจว่าความใจดีของเขาจะหายไปในฉับพลัน แม้นางจะไม่เข้าใจว่าอะไรทำให้เขาเปลี่ยนไป แต่นางก็ไม่อาจระงับความคาดหวังในใจได้ หลิน ข้า จินหลินตัดบท
ทางที่ดี เจ้าหุบปากเสียเถอะ ความอดทนของข้ามีขีดจำกัด
สีหน้าเขาไม่เย็นชาเหมือนแต่ก่อนแล้ว
เวลานี้ เจ้าพักฟื้นให้หายดีเสียก่อน เดี๋ยวข้าจะตกเป็นขี้ปากคนแคว้นใต้ ว่าคนเผ่าอินทรีทรมานตัวประกัน
แล้วเขาก็หันหลังให้นาง นางนอนลงอย่างว่าง่าย จ้องมองแผ่นหลังของเขานิ่ง ฉับพลันก็นึกถึงภาพเหตุการณ์ ตอนพอกยาให้เขาในถ้ำริมทะเล ความทรงจำทำให้สองแก้มแดงเรื่อ เยาหลันหลุบหน้า เมื่อเบนสายตาหนี ก็เห็นรอยที่หลงเหลืออยู่บนมือ ในตาอินทรี มือเล็กนุ่มนวลเลื่อนไปจับที่หน้าอก จึงพบว่าสายสร้อยหายไป พร้อมกับแหวนล้ำค่าของนาง แหวนของข้าล่ะ เยาหลันผุดลุกขึ้น อย่างกระวนกระวาย ดวงหน้าขาวซีดเลิกลัก เหมือนทำของสำคัญหาย จินหลินขมวดคิ้วมองนาง
นั่นมันแหวนของข้า
เขาย้ำ แต่ท่านให้ข้าแล้ว แหวนวงนั้นเป็นสมบัติของนาง ดวงตาลึกล้ำ เลื่อนจากรอยแผลที่มือ ไปยังดวงหน้ากระวนกระวายของเยาหลัน มันเป็นของข้า อย่าพรากแหวนวงนั้นไปจากนาง จินหลินมองเยาหลันนิ่ง พยายามเก็บความรู้สึก ไม่ให้สื่อออกทางในตา นางมองใบหน้าเย็นชาของเขา ด้วยสายตาวิงวอน เขาเคยคิดจะยึดแหวนมั่นวงนั้นคืนมา แต่ในเมื่อความจริงยังไม่กระจ่าง เขาจึงยังไม่ตัดสินใจว่าควรทำอย่างไรกับนางต่อไป
อยู่ที่หัวเตียง
จินหลินพยักพเยิด โยหลันกลับไปดู ก็เห็นแหวนสีดำวงนั้นทอประกายอยู่ใต้แสงเทียน นางรีบยื่นมือไปคว้าไว้ ต่อให้มันเคยไหม้มือนาง เคยทำให้นางเสียน้ำตาและเจ็บปวด แต่มันก็ยังสำคัญเสมอ แหวนวงนี้เป็นสมบัติล้ำค่าของนาง ความยินดีในสายตาหญิงสาวทำให้จินหลินอดไม่ได้ที่จะพูด
เจ้าจะเก็บมันไว้ทำไม
ในตาใสซื่อจับจ้องมองมาเหมือนอยากจะมองทะลุใจเขา เพราะท่านมอบมันให้ข้า นางมองหน้าเขาพลางพูดตรงๆ ข้ารักท่าน ดังนั้นแหวนวงนี้จึงสำคัญต่อข้ามาก สามคำนั้นจู่โจมจินหลินในยามที่เขาอ่อนแอ เขาตัวเกร็งไปหมด ได้แต่นิ่งอึ้ง ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ สายตาและคำพูดของนางเปรียบได้กับน้ำที่หยดลงบนหินแข็งแกร่งในหัวใจเขา ทีละหยด ทีละหยาด จนมันกร่อน ฟังจบแล้ว อย่าลืมกด ซับสไครบ์ หรือกดติดตาม เป็นกำลังใจให้ผู้อ่านด้วยนะคะ หรือใครที่อยากสนับสนุนเด็กหญิงนิยาย ช่วยค่าน้ำค่าขนมเล็กๆน้อยๆ ก็สามารถโดเนทมาได้ที่บัญชีข้างล่างนี้เลยนะคะ ขอบคุณที่ฟังกันจนจบค่ะ